สามผลไม้เป็นเบาหวานไม่ควรกินเด็ดขาดบางคนนะคะก็กลัวความหวานจากน้ำตาลในผลไม้ แต่ผลไม้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเรานะคะ เพราะว่ามีทั้งแร่ธาตุและสารอาหารแล้วมีกากใยอาหารสิ่งสำคัญเลยนะเหตุหลักเลยฮะจากอาหารที่เราทานเราต้องเราสามารถจะเลือกทานให้เหมาะกับโรคของเราเนี่ยเราน้ำตาลไม่ขึ้นสูงได้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ผลไม้ที่เป็นผลไม้อบแห้งนะคะ ตัวอะไรนะคะไม่ควรจะทาน ถ้าเราทานเข้าไปเนี่ย มันจะสะสมน้ำตาลให้น้ำตาลเราขึ้นสูงมากๆเลยนะ ข้อสองนะคะ หรือน้ำผลไม้กระป๋องทุกชนิดเลยค่ะ เพราะมันมีน้ำตาลสูงมากๆเลย เราควรทาน น้ำผลไม้สด แล้วก็ข้อสามนะคะ ผลไม้แช่อิ่มนะคะ ใส่สาร สารกันเสียเยอะมาก ส่วนผสมของน้ำตาลที่เยอะมาก น้ำตาลก็ก็จะไม่ลดนะคะ พอน้ำตาลไม่ลดนะผลข้างเคียงจะตามมาด้วยนะคะ ผลไม้สามชนิดเนี่ยควรหลีกเลี่ยงไม่ควรทานเลยเด็ดเด็ดขาดเลย เปลี่ยนไปทานผลไม้ที่เป็นผลไม้สด ที่มีรสหวานน้อยเนี่ยเรายังได้กากใยอาหาร แล้วก็จะได้กวาดน้ำตาลของตัวเราจะทำให้น้ำตาลเราลดลงได้